เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะ Civic โฉมตาโต สภาพดี พร้อมใช้งานได้เลยครับ คันนี้เบนซินล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊สเครื่องสดๆเกียร์ออโต้เป็นรถมือเดียวด้วยครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยทีเดียว เดิมๆ ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำครับ เครื่องเกียร์ดีมาก กับราคาแค่ 59,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาสมเหตุสมผลครับ คุ้มค่าคุ้มราคา รถสภาพดีนะครับ ถึงไปใช้งานได้เลย โปรไฟล์ดี เจ้าของดูแลอย่างดีครับ เป็นรถมือเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ภายในกันต่อเลย เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เบาะผ้าครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนครับ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องเดิมๆตามนี้ครับ ภายในยังสภาพดีเบาะไม่ขาด สียังสวยลายยังชัดครับ เบาะไม่ยุบไม่ยับ ยางอะไหล่มีให้ครับ ภาษี 66 สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ